ดอกผักกามมันผักกุมผักกาม ผักกุมมันสิเป็นใบน้อยๆแหลมๆคล้ายๆกับใบไอ้ อิหยัง
เบิ่ง แล้วมาทงมาทาน ลามีแต่แนวอยากได้
เอาเบิด
เอาเบิด เอาไปเฮ็ดอิหยังล่ะคะเนี่ย
โอ้
<laughs>
ว่าแมงแมงบงไต เอาไปคั่นส้ม ไปแช่แล้วคั่นส้ม อันเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยกินแล้วแต่ว่าก็กินอยู่ แม่แตนก็กินคือกันแต่กี้
แต่กี้ตอนนี้เดะ
เออ เดี๋ยวนี้มันก็บ่มีกินเท่าบ่มีผู้เฮ็ดให้กินเนาะ
มันเฮ็ดยากบ่แม่
มันก็แช่น้ำ แช่น้ำสามมื้อพุ่นเดะเหม็นๆจั่งเอามาคั้นใส่เกลือ ยายเห็นยายเลาเคยเฮ็ดอยู่ ยายสวยน่ะ แต่กี้เนาะได้กินเบิดซุแนวล่ะของในป่านี่เพราะว่า ทุกข้อยอึดอยากบ่มีแนวซื้อกินก็ต้องหาเก็บผักนำ รั้วนำสวนนำ ป่านำไร่นาก็ผักกะแยง นำ คูแทก็ ขัวหอย โอ๊ย เอามา ลำบากหลาย หัวขัวหอยหม้องใดปลาขอนมีก็ไปเอาปลาขอนบ่ได้หมก
ระวังดีดหน้าเด้อ
เอาออกอยู่ ถือไว้
เอาเอาใส่เอาเสื้อน่ะใส่สิ เอ้ย
สินสิขี้
ข้อยบ่มีถุง
เดี๋ยว โอ้ยหมาก็งูปักซักแซว
<laughs> อิหยังเกาะ
หมาก็งู ก็ย่านกินสิ
ซี้น
กินขี้ผัก
ซี้นมีแต่บักหญ้า
อยากจะเอาผักก็สิเอาสินนี่ไปสินขี้ โอ้ย มีผู้ใดกินคือข่อยบ่ผู้ใดก็ได้ ตัวนี้ก็
ถามพี่น้องแหน่พี่น้องเคยกินบ่
อืม พี่น้องเคยกินบ่ค่ะส้มผักกุม โอ้อันผักกาม
<laughs> นี่ สวยสวย แม่สิเอาเก็บเบิดต้นเลยซะบ่
แม่นเก็บใบมันคั้นหลายๆเลย
เบิ่งพี่น้องแดดแดดเลาก็พาข้อยมา เจ้าว่า
คันมาพ้อมันก็อดอดเอาบ่ได้เนาะเพราะว่าของเจ้าของเคยกินน่ะนะพี่น้อง
อันจริงๆอะมาเก็บยามมื้อแลงก็ได้เดะแม่
เอาแค่ท้วง ท้วงก็ยังว่ามาเก็บอันนี้ เก็บขี้เหล็กแล้วก็เอาตัว
แม่ อันนี้หญ้าปักขาหนู
หนู หนูตัวใหญ่ปานนี้กูบ่กินกูคาว คาวหนู
อาบน้ำทุกมื้ออยู่หนูตัวนี้ก็ได้
ถุงก็บ่เอามาพี่น้องเอ้ย ว่านสิบ่พอผัก จักหน่อยก็
แต่ แต่ สิ่ง
จักหน่อยก็สิไปอั่น ลงห้วยไปหาบัวซั่นที่บาดนี้ ซ้ำกันนี่ก็มีหวือกับสิวิชัย
แม่ แม่
ฮะ โอ้ เบิ่งตู้ข่อยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมา
ที่จริงอะชีวิตแบบนี้แม่เราเฮ็ดประจำแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นนำว่าแม่แตน จริงๆน่ะเราหลายกว่านี้เด้
นี่ล่ะประ อันประวัติของข่อยก็ได้
แล้วแบบ แล้ว adventure แบบผจญภัยมากกว่านี้เด้แม่แตนแล้วนะ
นี่ล่ะประวัติข่อยที่ผ่านมา ชั่วข่อยสิมาฮอดมื้อนี้ได้ข่อยก็โอ๊ย
อย่าให้แม่แหละ
<laughs> มึน มึนจนเอิกเลินพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
สิได้มาเบิ่งแหน่เอิกน่ะ
นี่ละนี่ละหม้องมันเลินนี่ละ
สิได้เลื่อนหม้องใด เบิ่งแหน่ จริงๆแล้วนั่น หลายกว่านี้แต่ว่ามันก็แพร่ภาพบ่ได้
คนจั่งใดก็คือเก่าล่ะพี่น้อง คันเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้เขาเจ้าก็ว่า คนก็สิว่าแต่ปานนี้ข่อยนุ่งเสื้อผ้าเข้าไปแหน่เขาเจ้าก็ว่า พื้นพุ่นน่ะ บ่อึดเนาะเพิ่น
เว้าใส่แม่นบ่แม่
เว้าใส่ เขาเจ้าก็สิเว้าข่อยว่าเป็นงัวลืมตีนไปจั่งซั้นนะ
เฮ้ย
ข่อยบ่ลืม ซี้แหล้วลืมได้จั่งใดข่อยมาพ้อผักข่อยก็อยากได้ ข่อยบ่ลืมดิ ข่อยบ่ ข่อยว่าเป็นคนงัวลืมตีนดิโอ้ยบาดเบิดแล้วขา โอ้ โอ้ย แซ่บปานหยังล่ะเนาะ
เฮ็ดคลิปกับแม่แตนนี่ข้อยโดดเจ็บท้องนี่ซั่วข้อยสิเฮ็ดแล้วข้อยข้อยหัวหลาย พี่มาเอางาพี่แม่พอแล้ว
เดี๋ยว งาสั้นๆท่านใด
อันซั้นบ่ต้องเอาดอกให้มัน
นี่แหม่ดอกมันนี่แหม่ข่อยอยากได้ดอกมัน
พู้นแหน่พู้นแหน่พี่น้อง <laughs> สิ้น สิ้น
เบิ่ง
สิบแปดบวกนี่
<laughs> ส่วนเสีย บ่ได้เอาส่งมา หญ้าค่อยงูนำก่อนเบิดละ โอ้ย
แม่ อย่าขึ้นสูงมันคลิปบ่ลงบ่ได้เด้นี่
นั่นเลย
มันเฮ็ดคลิปลงบ่ได้เด้ เอาสิแล้วเสือลงเออนั่นแหละมามาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยว
คลิปเราลงบ่ได้เด้เขาสิแบนช่องเราเด้
อันนี้ก็ได้
ทั้งผักขี้เหล็ก
ไปไปนำกันเลยไปเรียกกินเอา ไปเรียกออกกินเอาบัดนั้น
บ่แล้ว สิเอาให้เบิด อืม เก็บผักยังไงให้โลกจำ
เดี๋ยวออกเหมือน เอาไปหอยด้วย เลยไปหอยบ่
ไปเฮ็ดหยัง
กระโดน
มึงแหน่
เอากระโดนเนาะ
ระบาดรีบไปหวยกับไปกระดุน แดดร้อนๆเจ้าพี่น้องเจ้าว่า
บ่แม่น ซ้ำนี่ผู้อยู่เฮียนให้นะ
เดี๋ยวเขาก็ออกไปแล้ว มื้อหน้าเขาจังมาใหม่
พอแล้วเนาะ
จ้ะ
งาสั้นๆบ่ต้องเอาดอกนี้
เอามาพี่น้องเบิ่งนะเราดอกให้เบิ่งนะ เพื่อนเอาชัดๆคืออะไร
ผักกุมโอ้อ่อนผักกาม
น่ะเห็นไหม
ผักกามผักกุมมันสิเป็นน้อยๆงามๆเขียวๆอันนี้มันสิใบหยอกออกเหลืองๆผักกาม
ก็งง โอเคอันนี้ผักกุม เอา
นี่ผักกามพี่น้อง
ผักกาม
อืม
เอาไป
ผักกาม
คือเฮ็ดได้อย่างเดียวคือคั้นส้ม
ขั้นสม
โอเค
เอาไปแช่น้ำไว้ ต้นนั้นอยู่ข้างสวนเฮาดิ
พอแล้วจ้า
ตอนเนี้ย
จ้า แม่แตนเก็บ ยายสวยเป็นผู้ทำสะอาด มาคั้นส้ม
เงียนแล้วท่วมแล้วท่วมเลย
ผักอีหยังก็แม่ ผักกุม
โอ้ ผักกาม
ขนาดแม่เรายังสับสน
ผักกุมมัน ผักกามผักกุมมันสีเขียวๆใบน้อยๆยาวๆ
โอ้ยยายสวยมีขี้มูก ยายสวยมีขี้มูกอันนี้ผักกาม ผักกุมใบยาวๆบ้านหนูผักผักกุม แต่ว่านี่ผักกามโอเคหนูบ่เคยเห็นใบอันนี้
อืม ผักกุมมันสิมีแต่น้ำฟังหวยฟังซี่แบงสันใบน้อยๆยาวๆเป็นแยม
ยาวๆ แม่น อันไผเลยเฮ็ดอันส้มผักให้บัดนี้
ยายสวย
ยายสวยเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่ไอ้แช่น้ำไว้สามมื้อบ่นี้ยังเฮ็ดอ่ะ
อุ๊ย
แช่น้ำไว้ให้มันเป็นกลิ่นหอมๆออกมาเฮ็ด
อ๋อ
เพิ่นก็มาซาวน้ำเกลือ เอาน้ำเข้ามาใส่ สองวันกินได้
<laughs> ยายสวย
พ่อบ่บ่พ่อพักกันไปก่ออีก
ป๊าดได้หลายกระดอ
ต้นมอมอ ต้นใหญ่
พอแล้ว
ต้นนั้น หลักไฟมันอัน โตนลงให้หน้าเพียงเอวพุ่นเด้อ
<laughs>
บินขึ้นกับบินขึ้นยาก สร้างป่าไม้ขึ้น ไอ้ตัวก็เฮ็ดมักยองมักยอง
จะเป็นบอกอีหยัง
แต่ปานนั้นน้ำก็บ่อยู่
การสูงคู่สูงถนนสูง
อ๋อ งั้นแท้นาคู่นาสูง
อืม
อืม
แต่ปานนั้นน้ำก็บ่อยู่ท่วมคือเก่า
อืม
เนี่ยมันมีใบ เอา
บักทรายคือทำลายบรรยากาศให้ทราย อืม อืม ผู้เฒ่าเฮ็ดจั่งซี้ได้เบิดมื้อ
ล้างปูขอกันนะ ปลากูได้เป็นหมันเนาะอะไรไม่ได้บ่นอีกแล้ว
งอมแงมงอมแงมอยู่ ผู้เฒ่าบ้านเรา มาแล้ว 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 หาหยัง หาหยังเฒ่า หึ อืม สินั่งเฝ้ายายสวยบัดนี้
โอ้
เอาจริงๆกัดปูตายแล้วงานนี้ไป
อืม ยายสวย ได้ใส่หูบ่ ใส่อยู่ ได้ยินบ่
ใส่อยู่เฮ็ดหยังแม่นหยัง
ไปเอามาแต่สิใด มาแต่ในสวนบ่
มาแต่ในสวนพุ่นละ
ยายกินบ่นี่เฮ็ดแล้วยายกินบ่
ฮะ ตากแดด
ฮะ เฮ็ดแล้วยายกินบ่อันส้มผัก
แค่ที่แค่ที่ คนเก็บแบบแผ่นดินเลี้ยงเบิดป้าหญ้ากันทุก
<laughs>
ไปก่อเอาคนแนวทางจัง
แม่แตน แม่แตนเก็บมาบ่พอเราไปสอยมาอีกแล้ววะไปสอยนั่น แผ่นดินเหลืองเลยว่าซั่นเลยถามแม่แตนแผ่นดินเด่นแผ่นดินเหลืองแปลว่าหยังแล้ววิน <laughs> วินแต่ว่าเราก็ยังเอามาได้หลายอยู่เด้พุ่น เก่งคัก ปูนาขาเกนี่บ่แม่เอิ้นปูนาขาเก แม่ปิ้ง
ต้ม
ปิ้งป่น
ออมออันขัวแต่ต่อปน
ป่น
อืม
ซื้อมาแต่ที่ใดปู
ปูน เขาเอามาแต่เขาไปล่ำเขาเอามา ไปล่ำเขาเอามาให้ มันตาย
บัดนี้แม่สิเฮ็ดหยังกิน
แยกตัวมันตาย ถ้าสีดองไว้ตาเขา ตาหลุดก็ได้
อันตัวตายดองได้อยู่บ่
บ่ดองกับขวกินกันตัวเฮามันหัวกระต่ายแม่มือสองไตยัวยัวอยู่
หัวกระต่ายแปลว่าอะไร
มันเพิ่งตาย
อ๋อ เพิ่งตาย คำว่าหัวกระต่ายแปลว่าเพิ่งตาย
ตาย เพิ่งตายเดี๋ยวนี้ เพิ่งตาย แล้วก็เอาไปคั่ว คั่วแล้วมาป่นให้วิทยากิน คนไปก็ไม่ต้องกิน
ประมาณว่าเขาสิอยากนำเนาะผู้ไปก็ได้
อืมโอ้ก็อยาก
เขาก็ยังเอามาให้
ก็อยากเขาก็ไม่ได้ว่าดอก
อืม
บายตัวสดบ่ได้มันกัดมือ
ที่ใดถึกปูหนีบมือบ่
อืมเดี๋ยวกูนี่มือนี่
ปูหนีบอีปิบ่
อีปิอีปิ
อีกะปิ ปูหนีบกะปิกะปิกะปิ
พ่อพ่อพ่อไปโกโก้แท่นดินเหียง
อีหยังแม่
พอพ่อไปขอเอากูแผ่นดินเหลียง
ดาวไปนอนละ
อ๋อแปลว่าหยัง
เราวิน
อ๋อข้อยว่าแล้ว
แสดงว่าเขามานอนอยู่กกลำ
อืมข้อยว่าแล้วเราคือไปข้อยว่าแล้วมันบ่ได้เด้แม่เดี๋ยวหนูไปเอาเองเอาไปเก็บอีกต้นหนึ่งก็ได้หมื้อแลงแม่ อีกต้น
ต้นนี้ล่ะอันใบหลายมันเล่ามาแล้วล่ะ
แม่เอานี่ก่อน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  เดี๋ยวอันนั้นเฝ้าอย่าเฝ้า คนละอย่างอันนั้น
กินลวกโป๊พี่น้อง เอา มันสิบีบอีกอิหยังดอก ขามันหล่นมันบายได้ เอาบักไส้ก็บ่เอาไส้บ่เอาบ่เนี่ย
บ่มันสิหนีบมัน ตัวตัวข้างนะ
ไส้ โอ้ปูแม่ก็ให้เสียดาย
มีมีเสียดายด้วย ดองดองไว้ให้ตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ปิ้งปิ้งแล้วก็ปิ้งเอาเด้อแม่ปิ้งแล้วก็จั่งตำ
บ่บ่มันขิวขันปิ้งอะนะ
เอาเฮ็ดจั่งใดจ๊ะ
สิงามว่าสิอ้อมสิคั่ว
อ๋อโอเค
คั่วแล้วก็สิมา กินกับตำบักหุ่ง เอาหยัง
บ่แม่ว่าสิป่นแหม
ป่นก็ได้คือกันคั่วแล้วก็ป่นได้
โอเคโอเค หนูบ่รู้
ยามมาเราเห็นบ่เนี่ย
มักดาเอาหยัง หึ มักดาสิเอาอีปูบ่ อันนี้เลือกอันไปต้อง อันอิหยังเกาะแม่เลือกเอาแต่ตัวแม่บ่ เอาไปป่น
เอาไปเบิดทุกโตนั่นล่ะเรียกเสียงออกก่อน
แหนมทาง หลาน เพิ่นแหนมทางไปแล้วไปรับแล้วเอาอีปูมาส่ง บ๊ายบาย